สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบัสลำเพลิน Official ครับวันนี้โอ้ย มาเมืองคีย์บอร์ดใหม่พี่น้องครับ เอ็กซ์ พี เอส สามสิบ ขอบคุณบอสโจซอนนุชครับสุดยอดแฮง ป๊าดโถ คนลุกพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกันเลยครับอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับมีงาน มื้ออื่นนะครับ งานวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งครับมื้ออื่นแล้วก็เปิดตัวหนัง คายอ้อครับ แต่เพิ่นสิพาเฮ็ดหยังล่ะเบิ่งเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นล่ะ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องครับที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ทุกโรงภาพยนตร์ครับคายอ้อคายอ้อ อันนี้รุ่นเดียวกันกับอาจารย์สุทินนะครับ ของใหม่เลยสุดยอดเลย สภาพดีมากนะครับ ครับ แจ๋ว โบราณก็มีหลายตู้นะครับ อันนี้จูโน่ดีนะครับ นี่ก็สีขาว สวยมีกีตาร์ อืม นี่ก็เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กีตาร์ มีกระบอกครับ อุปกรณ์เยอะมาก จบในที่เดียวเลยนะครับ ร้าน ร้านชื่อหยังอาจารย์ครับ
ร้านดีมิวสิกครับผม
ร้าน ดีมิวสิกนะครับดีมิวสิกวาปีปทุมครับอุดรธานีพี่น้องผู้ใด
ครับผมเพราะว่าปีนะครับ ผมผมเพราะว่าปีอาจารย์
อ๋อกุมภาวะปี
ครับ
ลง เออ ใหม่ๆสวยๆเลย ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นสองนะครับ สองหมื่นสอง เจ๋ว รอเพิ่นเอาสายมาก่อน ก่อนเยอะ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  สวยงามครับ พี่น้องเดี๋ยวเป็นพาไปเมืองข้างนอกจะเข้า นี่ ทางคุณสิเป็นอันถนนอันออกไป อุดรนะครับทางคุณถนนไปอุดรธานีนะครับ ทางนี้บ่รู้ว่าไปไส <laughs> นะครับร้านดีมิวสิกนะ ติดแล้วติดแล้ว อันนี้ลงแซมเรียบร้อยนะครับ
แซมท่านลงเลยแต่เดี๋ยวผมลงให้
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาแฟลชไดรฟ์มาลงให้ อัปเดตเฟิร์มแวร์
อันนี้มีแฟลชไดรฟ์ให้อยู่บ่ครับ
ครับเดี๋ยวผมเสียบไป
โอเคครับ
ลอง
ลองทดสอบมาครับ อ่า แบงค์ศูนย์ นี่เสียงจากเครื่อง โอ้ ได้กัน ไปเรื่อยๆครับ โอ้ เสียงดีครับ แหน่เพิ่นลง ลง ลงแซม แซมให้ จี ที สิบ จี ที สิบ โอ้พี่น้องครับซื้อแล้วแล้วบัด นี่ ตัวใหม่กับตัวเก่า แล้วก็จะเอาตัวเก่าไปซ่อมต่อนะครับ
เนื้อกินยากไหมเข้ากับ
ตอนนี้น้องเบียร์ก็หายากินแล้ว เราก็ไปขอนแก่นต่อนะครับ ตอนนี้เป็นอาการเป็นยังไงเนี่ยอาการ
มันก็จะตึงๆเหมือนนมคัดเต้าแบบมาก
เออมีอาการตึงๆ
ๆใช่ตึงแบบแต่ว่ามันก็จะมีแบบปวดแผลนิดหน่อย
ปวดแขน ว่าสิงามได้ก็สิอันนี้ได้เนาะพี่น้องเอ้ยอดทน อันนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณผู้บริหารนะฮะ ที่
ได้มาแล้วเหรอ
ฮะ ยัง
ได้มาแล้วบ่สนะ
ไปแล้ว ขึ้นรถแล้ว แล้วก็เจ้าของเขาใจดีนะครับอัปเดต ซอฟต์แวร์ล่าสุดให้นะครับเสียงไม่ขาดของ ตัว เอ็ก พี เอส เอ้ยอันของเฮานะ ตัวเก่าเฮาไหม เพิ่นก็ดูแลให้พร้อมเพิ่นว่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อได้ตลอดนะครับ ขอบคุณร้านดีมมิวสิก กุมภาวาปีนะครับร้านดีมมิวสิกกุมภาวาปีนะครับ ผมซื้อในราคา สองหมื่นสองพัน นะครับสภาพมือหนึ่งนะฮะ สุดยอดมากนะครับ โอ้รถคืออะไรแต่ว่า สวยกิบเนียนกิบเลยพี่น้องครับ
เมื่อหนึ่งก็ไปปะทะกับฝนจากฤดูกาลหนึ่งค่ะ
เอ อ เอากระสีดูแลดีๆแล้วเนาะฝนตกปุ๊บคุ้มปั๊บบ่เล่นเลย
เอาสแลมแม่สแลมมา
เดี๋ยวพอกัน
เล็บแม่ไอ้เคยเห็นเล็บปะ
ไอ้มีผาอันนั้นอยู่ด้วยล่ะ
หนูเปิดว่าได้มันสิจังได๋เนาะ
ผาคุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวจังเงินมึง เอาไปพอกันอยู่ขอนแก่นครับเอาคีย์บอร์ดตัวหนึ่งไปซ่อม นะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ สามพัน นะฮะ จากที่งบกลางมาให้เออ กะเฮ็ดงานใส่หนี้นะครับบ่มีหนี้เฮากะ บ่มีแฮงเฮ็ดงานนะครับ แต่เราก็ได้ อ่าอุปกรณ์ในการทำมาหากินในอนาคตนะครับ เออเป็นมือคีย์บอร์ดก็เป็นให้มันสุด สมแน่บ่สมแน่ก็ไปผสมกันไป <laughs> ฝากคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินทางไป ขอนแก่นต่อนะครับอีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยโลละฝากคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ